ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ ก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะที่บุกไปเยือนฟอเรสต์เมื่อคืนนี้นะคะ แฟนผีก็อาจจะปวดใจกันไม่น้อยนะคะ เราเหมือนจะกลับมาได้แต่ว่าหลับไปก่อนนะคะ ก็เมื่อวานนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พ่ายให้กับฟอเรสต์นะคะไปที่หนึ่งประตูต่อสองนะคะ ก็โดนไปสองลูกเลย เกือบจะกลับนะคะ ตีเสมอมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ แต่ก็โดนไวเหลือเกินนะคะ มาเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะคะ ก็เอริกเทนฮากนะคะ ก็พูดถึงการเปลี่ยนตัวนะคะของ แม็กโทมิเน่นะคะ ที่เปลี่ยนลงมาแทนไมนูนะคะ ก็มีการแบบเถียงกันนิดหน่อยนะคะ เมื่อคืนนี้ว่าเออที่เปลี่ยนลงเนี่ยเพราะว่าไมนูนะคะ มีอาการบาดเจ็บหรือเปล่า แต่ว่าเทนฮากก็ได้ออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าไมนูเนี่ยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะคะ ก็ตอนแรกนะคะไมนูนะคะก็ได้ลงเป็นตัวจริงนะคะ ก่อนครึ่งหลังเนี่ยจะเปลี่ยนแม็กโทมิเน่ลงมานะคะ ก็ทำให้แฟนบอลหลายๆคนนะคะกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บของไมนูนะคะ แต่เทนฮากเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันนะคะว่าไมนูเนี่ยไม่ใช่อาการบาดเจ็บนะคะ การเปลี่ยนตัวแม็กโทมิเน่ลงมาเป็นเรื่องของแท็กติกนะคะ แล้วเขาก็ไม่เสียใจที่เปลี่ยนแม็กโทลงมานะคะ และเขาก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยนำพลังสู่ทีมนะคะ แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยก็เป็นครึ่งหลังที่ดีสำหรับทีมเรานะคะ ซึ่งประตูแรกเนี่ยก็ไม่ใช่ความผิดของมิดฟิลด์ และการเสียประตูที่สองก็คือการสื่อสารกันผิดพลาดค่ะ กิเรสกิมันดี้นะคะ อดีตแมวมองของปืนใหญ่นะคะ ได้ยอมรับความผิดพลาดครั้งใหญ่นะคะ ที่สุดที่ไม่สามารถโน้มน้าวเอ็มบัปเป้นะคะ มาร่วมทีมได้ค่ะ ปืนใหญ่นะคะ เป็นอีกหนึ่งทีมนะคะ ที่ให้ความสนใจแนวรุกทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้นะคะ ตั้งแต่ก่อนที่เขาเนี่ยจะก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดกับโมนาโกในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก่อนที่ตัวเขาเนี่ยจะย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะ และตอนนี้นะคะ เอ็มบัปเป้ก็ได้ทำไปแล้วทั้งหมด สองร้อยสามสิบสาม ประตูกับอีก หนึ่งร้อย แอสซิสต์นะคะ จากการลงเล่นไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสอง เกมในลีกเอิงค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ แบร์นาโด ซิลวา นะคะ มิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ เผยว่าเรื่องที่บ้าคลั่งที่สุดก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะ จะให้เขาไปเล่นแบ็กซ้ายนะคะ เพื่อดวลกับซาก้าค่ะ ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสนะคะ เป็นหนึ่งในนักเตะที่ขึ้นชื่อเรื่องการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะคะ ทั้งในแนวรุกริมเส้นนะคะ และมิดฟิลด์ตัวกลาง และเขาเนี่ยมักจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตามนะคะแต่หนึ่งในเกมที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลที่สุดนะคะ ก็เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะคะ ในเกมที่เยือน เอมิเรตส์ สเตเดียมนะคะ โดยเป๊ปเนี่ยจับแมราโดนะคะ ไปยืนแบ็กซ้ายในเกมนั้นก่อนที่เขาเนี่ยจะช่วยให้ทีมนะคะ บุกเอาชนะไปได้ที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะคะ และเป็นหนึ่งในเกมที่ช่วยให้ทีมเนี่ยเข้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นค่ะ ท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะ แถลงยืนยันนะคะว่ายอริสเนี่ยจะอำลาสโมสรนะคะ เพื่อย้ายไปร่วมทีมลอสแองเจลิส เอฟ ซี นะคะ ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะคะ ซึ่งยอริสเนี่ยไม่มีส่วนร่วมในแผนการทำทีมของปอสเตโคกูนะคะ กุนซือคนใหม่ในฤดูกาลนี้ ก่อนที่ยอริสนะคะจะปิดฉากนะคะการค้าแข้งนาน สิบเอ็ด ปีกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะก่อนที่จะย้ายไปหาประสบการณ์ใหม่ในสหรัฐอเมริกาค่ะและตัวยอริสเองนะคะก็ย้ายมาร่วมทีมกับสเปอร์เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะคะโดยเขาเป็นนักเตะคนแรกของสเปอร์นะคะที่ลงสนามไปถึง สามร้อย นัดในพรีเมียร์ลีกรวมเฝ้าเสาให้ทีมไปทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นัดทุกรายการนะคะและเก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะคะซึ่งเริ่มเกมมาได้แค่เพียง สิบสี่ นาทีเท่านั้นเจ้าบ้านก็ออกนำไปก่อนที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะโดยโรดี้นะคะและต่อมาในนาทีที่ หกสิบเอ็ด นะคะในครึ่งหลังนะคะก็เป็นเจ้าบ้านที่มาบวกลูกสองนะคะนำหนีห่างไปนะคะโดยประตูของอัลวาเรสนะคะซึ่งสองประตูนี้นะคะฟิลโฟเดนเนี่ยเป็นคนแอสซิสต์ทั้งสองลูกเลยนะคะและหลังจากประตูนี้ก็ไม่มีการทำประตูเกิดขึ้นอีกนะคะทำให้จบไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบ คะแนนนะคะและขยับขึ้นมารั้งอันดับ สาม ของตารางพรีเมียร์ลีกนะคะส่วนเชฟฟิลด์นะคะยังจมอยู่ที่อันดับ ยี่สิบ นะคะอันดับสุดท้ายของตารางนะคะยังคงมี เก้า คะแนนเท่าเดิมค่ะ ก็วันสุดท้ายของปีแล้วนะคะก็ขอให้เป็นวันสุดท้ายของปีที่ดีนะคะทุกคนใครที่ไปเที่ยวนะคะก็เดินทางปลอดภัยนะคะและก็อย่าลืมติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ